ผาเพกกับเสว้อบารายอ้าว้นหัวสิตาข้ากากู้สิผักอยู่ห่ะพลบางหันนี่มันเปียกเบิอดลำบุญนี่ลำบุญนี่เยอะสิตาแล้วก็สิกู้สิผักแรงเนี่ยคนนอนบุกคนนอนก่อนอืมหัวบ่หัวแล้วหรือล่ะโอ้เดี๋ยวพอมีใจพยายางเนาะจะชุดจะโชดเดี๋ยวนี้กายว่าแล้วว่ะเนาะ สังสีกะส,สังสีเก่ากพลึกกว่าเสือ <laughs> เสียผ่าอย่างากะละกะโลแท่นี่อโอ้ยของกินของอยู่เพิ่<ม>นตะั้งหมักถั่วตั้งหมักแตง้แค่นั้นแหละเครื่องของของใส่บ่มีบ่มใบบ่มวางเนาะใหม่เดีอยวได้อตัวเอ้็นนอนใหม่เจ้านี่ถูก กระดูกกวัวบะอืมเพิ่นว่าให้เอาเลือดอันกระต่ายขั้นว่ะอันทามกระต่ายเพิ่นว่าสองเซนหาโตกระต่ายฮะหือเ่ากระต่ายเลือดกระต่ายค่ะปะเลือดกระต่ายเลยมันได้พูนนี่บ่แต่ว่าเผื่ว้าในนั้นหลายคนจะสีดองเบืองว่าสีดองเบืองโอด้วยดยเ้นกันนางนวลคือกันเด้อปูน้ำจะพามุ่นมากก็ดีให้เจ้าูีดีมีแห้งนางเลยเจ้าก็ดีเด้อ ไอ้มาหันยนี่จะได้แหละเจ้าก็ได้เเอ้าเวทมนี้มันคำนะนางเด้อ ครับทักทายสบายดีพรม,มพี่น้องเอฟซีฝาดุงเบรสสุขสุขคนเด้อกันยินดีตอนขับข้าวซูสองสนอนบ้านปา่าคือเก่าคือเดิมพ่พี่น้องเลยเนาะมาดีค่ะเบียรเบียนเข้ามาหาทางน้องเป๊ปซี่พี่พี่น้องเลยไม่กันสันมีปัญหาเล็กน้อยเนาะคือคือแบบกดปุม่มมันยังบขึ้นเลยบ้านเลยตายแล้วบ้านเลยผู้เนาะบ่ฮู้ว่าเป็นอย่างส่งานบ่ได้เลยบ้านเลย ก็เป็นทางเมยป,ป้าเนาะอ่าอยู่ฝังไทยพี่อน้องเลยเพื่อน็มีน้ำมกลำใจให้ท้าสนนมาเยี่ยมยามถามข่าวทางน้องเป็ปซี่เนาะก็ได้ผักกันมาจำนวนหนึ่งพันบาท่พี่พน้องเลย อ่ะคนอื่นก็นขอขอบุญขอบุญทางแม่ป่าลายๆเด้อเนาะขอให้บุญคำนำสู่ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บยาให้ได้ความไข้กับยาให้มีนอนหลับก็ขอให้ได้เงินเมือ่อนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนอ่ะทนให้อย่ามามานมานเบียดอย่ามาใกล้เนาะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อเนาะสาธุ่น้งงไงอ่ะมานี่ก็ทักสนองกะมาคนเดียวมานี่ก็เนาะ อาโมกูกะมิดอิ่มชิมจักไปทางใดมันี่พี่พี่น้องเอออาจังไดน้องบ่าวได้ยายกันห่างเดียวทางสนองกัสีเข่าไปหาทางน้องเพันเลยน้องพี่พี่น้องเนาะโดยน้องพี่พี่น้องเอออ้าโตสบายดีน้องอ๋อมาเลยบ่มาแล้วมาได้ใส่บาทวันนี้โอ้ มาหึงเติบเลยเนาะไปหน้าไปกันไปหน้าก oh, right? ่อมลสบายดีทางนี้สบายดีดังนี้ลยคอยาไปดี่ชนวนด้วยฉันเขาไปพาเพว่าฉันเงินคำแม่เขาไปไปกรหมู่เนี่ยมากยังลุกยักลุกนั่งหันถ่าวันเบื่อไปจ้าอันนี้บอกโอ้ยจือกันได้ยบอกอืม ไปทางไหนดีไปนั่นแหละไปนี่ได้สีนี่คือสีกระเทิบกระเทิบไปได้อยู่นี่หล่อกระทุงแบบนังไดยืนก็ะยืนไไดนะหามเจี๊ยกไปเห็นบอกโอ้ยปุมีไฟเข่ามาหาบอยละมีพเข่ามาเงียบเนาะด มีไปเข่ามาแล้วมันจะเหมาะสิ่ไหเออเสือผ่าเพกัสตาร์ลายอ้าว่นหัวเสีตยตากับกุ้งสิผักอยู่ฮะพ่นบางหันนี่มันเปียกเบิดลำบุญดี้ำบุญดีแต่ว่าสิตากับส,สีกู้สิผักแรงอย่าพ่นนอนอย่าพ่นนอน,อ,นอืมหัวบ่หัวแล้วหรเล่าโอ้เจ้าพ่อมีแต่พ<ะ>เพย์ยางเนาะจะชุดจะโชดวดี๋ยวน ตัออสนาในน้ำหัวนี่ตักแ้วยังไงเดียวอันนี้คะตักแมันน,อนอ้อยนึงเก็แห้ง่น้าเขาหนึ่นสังสีเก่ารือพลัพลอันนี้บ่าเลวะเนาะสังสีกะสังสีเก่าพลึกว่าเสือเสือผ่าอย่งกลกะนี่ โอ้ยของกินคงอยู่เพิ่นตึกตําบักตัวตําบักแตงก็เท่นั้นแหละเครื่องคงองใสบ่มีบ่ใบวนว่างเนาะไว้วางแล้วเจ้าอีกไว้ใไมเด้อเู้เอ้ยหนอไม้่นนี่อืถูกกระดูกกั่ห่อานี่แล้วอยู่ไปบ้าน้อือ เหมือนเช้ากัมันบดีปีใดๆเนาะหมุนอยู่น้ำกันน้เนาะด้วยํารจำเป็นเนี่ิ้ไปทางดทิ้ไปทางใดกับอะไรเนาะสิกโกบ่ตู่บอสิโกแล้วก็ุปมันเลี่ยดื่มนอยกินนํากันบ่กนน้ากันกินได้หมดเผ็ดเหลอเก่งอดีเนาะอนี้หมดนะตัวไป้พค์คยอยู่ออนนัน ลำสอลำใสเขาดีส่วนได้ก็บอให้กินมันไดได้เด็กน่อยมันใสังอนบอกอ้าวยียบนข้าปุ้นบีบเองบ่นี่ข้าปุ้นอ้ยข้ปุ้นสื่อตลาดบอกเนว่าบีบเองบีบขายนะเออดเ่อไกินมดอ้เออนอง่อย่เ่ อีนละเอ้ยเรือลาอยู่บนเก้าอ่นนี้เนาะอยากไปไ้พงยจะใหอยิ้มพงายแล้วก็บาก็พอดีนานเนี่ยบรมาพ่อกันเนาะมัดได้ที่มัดพไหวพันนังละมัดยักน้สั่งว่าเทนนนมัดใส่เอาผนทองสักตุลแล้วก็มัดกันังลงไปหนกับตู้ลงตุลงเอ้หนี่ขอะ มหาเจ้าไม่กันสั่นบะเซียสัมล่ะเอ้ยจะเป็นยังไปเหียดอยู่ใส่น้ำมันหยาดใส่ในบ่อโลดนะครับขีดว่านั้นนำพ้นมันฟ้าเขาโอ้ยย้มชุมเขาว่าตากแหงมึงก่อนแข่งพ้นมาเมือนั่นเน๊ยเฮ้ยแข้งขากระตรงไปได้นี่บอก เพิ่น,นว่าให้เอาเลือดอันกระต่ายขั้นว่าอันทามกระตา่ายเพิผลว่าสองเซนหาตัวกระต่ายค่ะเว้ากระต่ายเลือดกระต่ายค่ะปาเลือดกระต่ายเลยมันได้พผนดีโบแต่ว่าเพผลเว้าในนั้นหลายคนจะสิลองเบ้งว่าสิลองเบิ่งแรกมันมีเงินเอพิ่นว่ามียุกระต่ายทามว่าสองเซนหาได้สูตรสองเซนว่ะกระต่ายนะกระต่ายฮะนี่แล้วโอ้ยคือเพลงเนี่กระต่ายเลี้ยงกระไรกระต่ายปกติคือมีเจ้า ถ่าย60 70บ่แม่นบ่เฮบ่ตลาดดงหั่นนะไปจักถึอดิได้อีอันนี้เพิ่นเลี้ยงเด้อบ่โตบักใหญ่เด้เพิ่นว่าหดแม่บ่อืมมดตผู้เพิ่นว่าอยู่ในบ้านนี้ในบ้านนี่แหละสมานได้เพิ่น่ถึงบ้านออสิลงเบิ่งยนเื่อว่าลูกย่างได้เนาะเฮ็ดเบิดความสามารถซั่นซะ กินยังก็เห็ดไปเนาะเห็ดบดทุกอย่างอันนี้นะอืมอืมอืมแต่เขาปะไดเลยแบบคิดแบาเออเขาบอได้บุระบัดเบิื้องเพิ่นหน้าหมอกอันยังกกน้าหมอกบัวบ่ายก็มาขั้นขั้นก็เป็นคนอยู่กับแข้งแห้งไรติบนี่ค่ะอันนี้พอได้อันกินเข่าเนี่ยสีหามือพ่ได้กินมากินเข่าในเฮือนนี่แหละสีหามื้อใครก็ไปเตยนะโอ้มากินน้ำสาวอ่อนีกแล้วนั่งนั่งนั่งเข่าก้องฮัน ไปตแล้วเราก็ได้เฮดจังได๋ว่าว่าอันอยข่อยหเจ็บบ่รู้เพิ่นว่าได้เออนงเชื่อให้นเชื่อกลูกปัก็ีตัวเองว่าข่อยซบ่เคยเป็นขอว่าขเว้านเพิ่นอือบ่ซื้อเอแม่อมาต้มได้เงินแล้วนี้โทรงแม่จาแล้วเอ้ยโทรแล้วบ่ให้เพิ่นกโทรแล้วกบ่ให้ว่าถ้ากระบะกบเนาะไม่เตยก็ได้ เอาอันนี้่ะไม่ไยับ่มีเงินนาเจ็บบบนน่ะยังบดลูกเจ็บบุลูกปีบดลูกบ่หนาวจัเป็นไรบ้าบ่ปวดประทุนโตรเล่าคะผ่านนะบ้าเอาเพิไปเห็ดเบี้ยมันน่ะนะนเพิร์นันเด็กบนักบเรนาเนาะานั่นาเปาได้ปะแต่รุ่นเพิ่์อยูห่นนันเจ็บเปอ อยู่ไกลเนี่ยถ้าแบบไกลเขาก็บบกกการส่งญาติน้องไปชมซีชมหาได้ผู้เสียหายคือเขาผัวไปเข้าหน่ะบางดีแต่แบบพนมันสิตามมามันคือว่าหอแหลมบ่ฮู้เนาะแต่แบบน้องหนุ่มก็เฉดดีคือเขาวางดีกันเขาของยักษ์เนเม ขานระวังดีอยากให้ได้มีกินมีอยู่เนาะขันอยากให้ขันว่าเพื่อนหันอีดูต้นศาสตร์จะบุหรีสร้างจะพอได้ให้ซอยหล่อเป็นไรหล่อใส่นี่แล้วจุดหนักมั่นให้อีต้นศาสตร์คอยนี่สิอุ้มให้คอยก็อุ้มบ่ได้่เข่าบุหรี่ยันยันไงมันยันแล้วก็คอยขนุนถั่วแห้งเหมืนบ่แห้งเลยเดี๋ยนี่ตอันนี้บ่งคนยันนี่กว่า Dạ, là nôm là yang kuka nôm gặp dưới nôm gần em gặp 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 này gặp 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 không gặp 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 này, gặp gặp này gặp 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 เต็มกันลกพี hmm. <S S <S la lay lay lay. ่มานางน้ำน้องทีไว um> ้เตชตะเชตาตุ้มนะฮะเออตัวตีโทรศัพท์แล้วอันนี้ไปนากับนเไปนัอืมสาตายเลยอ่ะเอ้ยโทรศัพท์นั่นอย่างกิบตหัดนอยละ จเ่าบิ้งม่อสิแตัวมึ้างนด้บบหัวอลนน้อนบ่นบอกนอนเนี้ยมันเดยขำอยน่นอนหัวอะไรอย่าเว่าอวน้ำเนียนะอย่าเว่าวน้ำแต่อว่าอ่ไเบ่อยากว่าอวน้ำมาเนี่ยฮะด้่ยแาเด้อไป็ไื้อน้ะ ไอ้วอ mm. oh, ้ภาษีคดคุ้มแล้วพอลงนั่งว่ะอ๋อหิดไปดูว่ะหิดไปที่ทีบน้องเมย์ก็ได้เข่าก็บอกไา้คนว่าคดมึงดูว่ะพอได้ให้คนเอาลงนั่งว่ะนั่งไปเอาอันนิ้ชงไว้เอาว่ะเป็นบอกว่าเป็นอืมออกมาแล้วเป็นแข่ง เดียวคาเเดรีอคือคอยนี่เลนี่จำเป็นเนะว่าแล้วคุณอ่ะกะให้คอเด้อคุณนี่กให้คอยเด้ออยชิลี่ยงโแคนเอาีหอกาวาอืมอันนี้ก็ะมูกยังอนนี้กรมูกยงวมกีรมูกิบนีไผิยขาวาชอัพเดียมเกลืชยว่าขนาดมาไปคอเขาเขายังห้เขาชีเอเมีนเนอะยาเนาะคน คนทั้งคนหน่อยละเนาะมาเรียไแลนด์สเกิร์ตคนนี่แล้วเขาอาหารเขาเขาไปคอเขาขับบะมี่เนี่ยเปลี่ยนเขาไม่ได้ให้เขาได้อันขยอนเมนเมนเมนปูทองหอดเก่าเลือนชิบเลือนทางเกียงกุย

ป้าแม่โทรศัพท์นะสบายดีนู่ลงละสบายดีอยู่เนี่ยบัวเป็นแล้วจะปีเดวนี่กวตุสามปีฝ่ายีปีแล้วโอ้สี่หอดสี่ปีนี่นะไปไทยแล้อะไรผัวเลยเนาะเวลาได้สบายดีอันให้สบายดีรู้สดีนั่นว่าสัจเจนเห็นว่าหัวเป๊บสีกันเลยฮะหกบัวเป็นบ้านเมืองอันนี้อกระบะกระบะ นี่ได้ซ่ําจังว่าอือแม่เนาะอีหล่ามื้อนี้มื้อนี้กะซื้อเครื่องมาต้อนมาภาคเด้อล่ะเด้ออ่าซื้อนมมาให้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอามาให้กนเด้อโยๆเอาพี่น้องเอ้ยเนาะมนีกเอานมมาให้แกนึงแล้วกยำๆจโบ้แกเด้อ2กอง มาพ่อเด็กน้อยหลายคนบาทนี่โอ้ยเนาะส่งแม่ดื่ยาคือป่าคือปลาบิดเนี่ยเนาะอุ้ส่งเมีบรันนี้บันไดแก่เนาะเป็นทางเมียป้าอยู่พังไทยเด้อเป๊ปซี่เด้อไปเงินกะจำนวนหนึ่งพันบาทไปกพีองไรเนาะเสอนที่เดือกกะสี่หายน้องเป๊ปซี่เอาไว้ใส่ใจด้วยล่ะเด้ออ ยวเท่าไรดีเนาะแมนอืมดีดีก้้นลูกนั่นอยู่ดีๆในคนบกบ่ได้คนหายได้ลูกเเดกันเอาเรา่น้องก็เดี๋ยวงินอยู่สองแสนห้าสิบสอพันเลยเด้อ ดีอยากได้อนายังกระต่ายพอดีเลยอันเดียก็ายไปน้ำหมอกเผื่อวลาแล้วครับกับน้ำหมอกงานน้ำหมอกไม่บอกใบ้อนถอกสเลดนขยะขอบคุณขอบใจเพิ่มาเพิ่นทอดเพิ่นลาเลยขอบุญขอบคุณางนม่ป้าเด้อโดยเพิ่นมาออกมื่มเนา่มน้ิ่มซอยนั่งเ้อ่เป๊่ซี่นี่เนา่าหพิ่มีแีงมี้ว่มเพิ่ม้พิ่มเลย่ ได้เงินไดค้ำเหบนจะชนวยเหอไรเออใจดีไงใจดีก็ไไ้บางแงงลูกลานกันไะไรเป็นสะพานบุญให้ลูกไ้หลานกันเจ้าอยู่ดีมีแหงหาเงินหาคำกันดะเออชุกเล็กหวยืออเอาพ้อนกับบเป็นคือกันดีมกมีใจแห้งไดได้สักเออสวยซ้ำสูยเออ มีามาตา้ง <bom> ม bo <os> ิต <of us> huh? <ili> ู้เหนว่าเป็นน้าเดินนั่งเ้ยเจ้ามากินมาทานั่งแป๊บสี่นี่ก็ดีให้เจ้าโศกเจ้าลำเจ้ารวยเดินนั่งเลอเจ้าโศกใส่ไดมันเจ้าก็ไมเจ้าอยูี่แห้งเด้อพุรักแลนมหไผู้ไดแลนมาปั้นจะเดินนั่งเดอให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งเจ้าก็ดี เงินคำให้หลังไล่มาเด้อหลังมาเทมาเงินคำเจ้าเด้อให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งเจ้าหังเจ้ามีเด้อเป็นเทศที่มีมังเจ้าก็ดีสะหนีสะนายระนังเด้ออ้าชูให้เราด้วยเจ้าเราดูน้องแกายเด้อตู้ลจักระวังเด้อหลานน้อยจิตอุเจ้าก็ดีโดยโดยเส้นกันเดอ นั่งนวลคือกันเนดิผู้นำจะพานยุ่นมากก็ด,ดีให้เจียดีดีมีแห้งนั่งเลยเจาก็ดีเดิน ไอ้มันยืดที่จะได้แหละเจ้าก็ไดไอ้เราเจ้าบุยสนวนี้มัาทำนั่งเด้อฝนคุดเมตตาชงชาหนังแป๊บสี่จะดีให้อยู่ดีมีแห้งแล้วผืนถึกเด็กถือควยไอ้ยูดี้มีแห้งถูกถือควยรวยเบ้ออ้าวชากูเนาะด่างเขีวฝนคิดมีแห้งสิ่งกันตัวเอ้ยเนาะวันนี้ก็มาพบมาพอกันโดนนานเลยจะได้เจอหน้ากันพี่นเอาไง ยังอยู่ดีมีแห้งอยู่ละบ้าบ่ดได้เจออ็บเลยเป็นมีแห้งอยู่อ่อยก็ได้อยู่ประเด็นน้ำลูกน้ำลาน,านลกันว่าวููดลานกันนี่กันลานนี่ลานคือกันอันนี้ก็ดีเห็ดจะได้แหละมาคือตู่นี่ก็เห็ดจะได้ผัวกับบ่มีเป็นสาวแกเออเพื่อนสาวแกก็อยู่น้ำลูกน้ำลานนี่แหละเัียงลูกเดียงลานเนาะเลียงลานนี่แหละอันจะลูดลานเช้านี่ช่องคนนี่นั่งอายอุ่นกบนา่งอายิ่นนี่ ันนี้ผมมีที่อยู่อาศัยก็เลยมาเผิ่อค่าอยู่น้กันแลมาอยู่เพื่อนนะเช้าวังร้านตกได้ตู้ระวังร้านตกย่านนะย่านนะตกไปนี่แหละเขาก็ดีเหจะได้ถูกหยาขลูกแห้งลังมากเท่มากเขาบอกโอ้ยลังมากเหจะได้หละช่วยเลี้ยงเหตุไดแต่มาเพิ่งจะย่งเลี้ยงเขาบอกเลี้ยงไปคือคือคอยนี่แหละนี่เลี้ยง จำเป็นเนาะจำเป็นเลยได้จ้ะเจ้าบัเบิ่งเจ้าไพสิเบิ่งเพื่อนก็ยังได้อยู่เพื่อนผู้บี้ผู้ใดเพื่อนก็ยังได้ห้ามพัดไทยบ่ไใดเห่าดูตูนซะอีต้นเฮ็ดได้ซะไม่มาเกิดกับเห่าเนี่ได้ดัก็ถือว่าไปลายปีแด้วแม่นะเออไปลายปีแล้วช่วงกางปีแล้วแม่มันไปก็ได้ ใี้ยาค่อยเบาฮะแหละเข้ากัคาหองคาแหงเข้าคากินคาอยู่เข้ากับพักมาอยู่เดือนละพันช่องพันคือค่อยเบาฮะแหละเลวพ่อชิกุ้มชิก้างช่างดอกห้ากินพอแต่ได้กินวันวันบาดนี้ทัางนี้ผัดเชี่ยคาเบียกบานก้านเมืองอีก ประกันพื้นประกันไทยเมนบอรเงินดพันชื่อนี่ชื่ออยู่ันชงพันหมาไว้เนาะกระวุนคุ้นอีพออีแม่เขากระวชูเจ็บชูเป็ดลิ้นหน่อยชูไได้อืออบ่ได้พ่อว่าทีเจ็บยกเป็บัเป็นไอ้ธรรมดาเล็กน้อยชือย่อชือยามากินพันหนึ่งช่องอันกอดหนึ่งช่องก่อนเลยเขาก็ทัไปได้อู้บได้ไม่ตู้อ่ะซอยเนาะอีละ สันเดะผู้นั้นนั่งมาได้ไปบเปินผู้นี้แบบยังน้อยอย่บาน่ผยาเด้อบานี่โมไห้ออาบานี่พอแล้วพอแล้วแบบนี้เดี่ยวมุกุ้มเลยมนลำบากผพอดีลำบากลูกบเบิ่งแอ้วนจายนั่ลงยังดูมันหห้ได้อยู่นั้นนั่งไปนั่งเลยอะ น้องแหละกกับีจังซี่เลยลูกหลานหลายจ็คสี่ว่าน้ำผู้ใดเนาะหล่าบักหล่าโอ้ยนั่นก็อยากกินนมเลยได้เบิ่งนี่ตื่นนอนมาบันไห้เออาเอาจังไรกับป้าได้เสด็จตูวเด้ออยู่ดีมีแหงโดยสบายดีอาสบายดีล่ะโดยสบายดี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  แล้วบ่เป <c Wit default> ็นซ <at> ้ําเลยบ่เป็นทนห่นพี่น้องเนาะกะสิประมาณนี้ล่ะพี่พี่น้องเอ้ยหลายคนหลายคนเนาะส่วนหลกะเด็กน้อยละเสียงยัวๆพ่พี่น้องเอ้ยจังได๋กมีเสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัยเนาะว่าเด็กน้อยหลายเนาะคือทางแม่น้องเปปซี่นี่มาใส่อ่าเฮือนเราอยู่พี่พี่น้องเอ้ยเนาะดินนต้นยังบ่มีอยู่ทางน้องมน้องเปปซี่กส่วน ตะกี้เนาะแต่ยงง่ายมาเฮือนลังนี่กกป่าสีผ้ากันไปอยู่นี่แหละป่าชาตนี่แหละพี่พี่น้องเลยพอดีทางอ่าญาติพี่น้องใกล้เคียงเนาะก็ได้ให้มาอยู่เศร้าอยู่นี่พี่พี่น้องเลยทางเราก็ายังมีดินมีดอนอยู่เนาะก็คือว่าในลูกกับพิการหากินหายอยู่กับลำบากพี่พี่น้องเลยไปใส่มาใส่ก็เนาะลูกน้อยอาศัยแต่ผัวหากินไปวันๆอ่าพยายบริเวงชีวิตอ่าปู่ป่าหน้าหน่ำฮพี่พี่น้องเลย เอาจังไรคลิปนี้เนาะก็ขอบคุณขอบคุณไปทางผลักผู้ใหญ่เนาะทางแม่ป่าเด้อที่ช่วยชูอุปถัมภ์ทางน้องเป๊ปซี่มาขอให้บุญคำ้ำนำสู้ขอให้อ่าอยู่ดีมีเฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนั่นแหะเนาะบางลูกบางร้านเป็นลมโพลมไส้ลูกให้ร้านตลอดไปเด้อเนาะสาธุเนาะจังไรก็ขอขอบคุณขอบคุณไปทางเอฟซีเซนการเนาะที่ ก็มาติดตามแล้วก็ฝากทุกๆคนกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ทาสนอนเด้อเนาะพอมีกําลังใจสู่ต่ออ่ะสับคิปนี้ไปเดะขอกลาสบายดี